แค่ด้วยวาจามันจะปรองดองกันยังไงแล้วก็ยังไม่ได้คุยกับคนที่เราควรจะปรองดองด้วยเพียงแต่ประกาศเป็นเจตนารมณ์เราจะปรองดองได้ยังไงแล้วปรองดองแล้วไม่มีกิจกรรมไม่มีการกระทำไม่มีการพิสูจน์ความจริงใจการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจเราจะปรองดองกันได้ยังไงสำรวจเขาไม่เร็วนะทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเอาแล้วก็ขีดเส้นใต้อันนี้พาดหัวข่าวไว้เขียนใส่กระดาษแปะข้างฝาไว้ทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะนี่คือความตั้งใจของผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
สวัสดีค่ะอาจารย์โคทมค่ะ
สวัสดีครับคุณดันครับยินดีครับ
อาจารย์ขาวันนี้ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญนะคะ17 ปีค่ะอาจารย์คุณทักษิณได้กลับมาเหยียบแผ่นดินไทยแล้วก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก่อนหน้านี้ความขัดแย้งที่มีกันมาเนี่ยตั้งแต่รัฐประหาร 49 ก็กินระยะเวลามายาวนานมาถึงวันนี้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็โหวตนายกผ่านเรียบร้อยเป็นชื่อคุณเศรษฐามีรัฐบาลที่บ้างก็ใช้ชื่อว่ารัฐบาลพิเศษหรือว่ารัฐบาลปรองดองอะไรก็แล้วแต่อาจารย์คะวันนี้ประเทศไทยถือว่ายุติความขัดแย้งที่เคยมีมาแล้วเรียบร้อยหรือยังคะอาจารย์
ยังครับแค่ด้วยวาจามันจะปรองดองกันยังไงแล้วก็ยังไม่ได้คุยกับคนที่เราควรจะปรองดองด้วยเพียงแต่ประกาศเป็นเจตนารมณ์เราจะปรองดองได้ยังไงแล้วปรองดองแล้วไม่มีกิจกรรมไม่มีการกระทำไม่มีการพิสูจน์ความจริงใจ การสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจเราจะปรองดองกันได้ยังไงระยะทางพิสูจน์ม้านะครับแต่ม้ากระโผลกกระเพลกมา17 ปีหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเราต้องดูแลมันให้อุดมสมบูรณ์ให้แข็งแรงนะครับแล้วทำได้จริงมันถึงจะเริ่มก้าวแรกๆของการปรองดองครับตอนนี้เรายังได้แต่ประกาศเจตนารมณ์ฝ่ายเดียวซึ่งประกาศมาหลายครั้งแล้วนะครับจะประกาศอีกสักครั้งก็ไม่ยากอะไรนะครับเพียงแต่อยากจะเห็นการทำตามที่พูดถ้าครั้งนี้สามารถทำตามที่พูดได้นะครับก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีต่อไปครับ
เหตุการณ์อะไรที่จะต้องเกิดขึ้นหลังจากนี้จึงจะเรียกว่าได้ก้าวเข้าสู่บรรยากาศแห่งความปรองดองคะอาจารย์คะ
ก็ว่ากันตามการคลี่คลายก่อนนะฮะตอนนี้กรณีคุณทักษิณก็ยังไม่ทราบแน่ว่าจะคลี่คลายอย่างไร เพราะฉะนั้นก็ต้องทำเรื่องนี้ให้เป็นผลสำเร็จซึ่งผมเห็นมีอยู่ทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายที่จะดำเนินการกับคุณทักษิณ กับฝ่ายที่เป็นตัวคุณทักษิณเองฝ่ายที่จะดำเนินการกับคุณทักษิณหรือเพื่อคุณทักษิณนะครับก็จะเป็นการขอพระราชทานอภัยโทษจะช้าหรือเร็วผมไม่ทราบมีกระบวนการขั้นตอนตามกฎหมายอย่างไรก็ดูกันต่อไปนะครับเพราะมีฝ่ายที่มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงยุติธรรมแต่ที่ฝ่ายคุณทักษิณเองเนี่ยถ้าจะปรองดองในความเห็นของผมนะครับขอเสนอคุณทักษิณว่าควรทำตามที่พูดก็คืออยากกลับเมืองไทยอายุมากแล้วต้องการอยู่กับลูกกับหลานจะวางมือทางการเมืองได้ไหมหรือจะออกมามีบทบาททางการเมืองนะครับวางแผนซ้ายขวานะครับพยายามที่จะจัดตั้งรัฐบาลอยู่ไวๆมองไม่เห็นนะครับอยู่ไกลๆมองไม่เห็นอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ตัวคุณทักษิณเองถ้าเป็นไปตามที่พูดนะครับ คือพยายามจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและให้อภัยโทษนะครับขอพระราชทานอภัยโทษและคุณทักษิณเองก็อยู่สงบสงบนะครับสร้างความสุข ใน ระยะเวลาที่ ตัวเองมี อายุมากแล้วนะครับอยู่กับครอบครัว มันก็จะปิดฉากฉากหนึ่งแต่ฉากนี้ยังไม่จบนะครับเรื่องการปรองดองเฉพาะบุคคลเนี่ยยังมีอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นน้องสาวคุณทักษิณนะครับที่ก็ยังอยู่ในกรณีที่อาจจะตามกันมาหรืออาจจะมีอดีตรัฐมนตรีหรือใครก็ตามนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่อาจจะบอกได้ว่าการที่ต้องโทษเนี่ยนะครับสมควรได้รับการอภัยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดนะครับในกระบวนการนี้ ยังมีคนอีกจำนวนหนึ่งนะครับที่อาจจะพิพากษาไปแล้วนะครับ คือต้องโทษแล้วก็ดำเนินคดีผ่านกระบวนการยุติธรรมเข้าเรือนจำแล้วก็พ้นโทษแล้วนะครับแต่ก็เขาก็ยังอาจจะต้องการเคลียร์นะครับในแง่ของ จะเรียกว่าอะไรล้างมลทินก็ได้นะครับอย่างนี้เป็นต้น หรือก็ยังมีบางคนยังติดอยู่นะครับบอกดูได้ว่าเป็นคดีการเมือง หรือเกี่ยวเนื่องจากการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองไม่เหมือนกันนะฮะแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเป็นเรื่องหนึ่งคดีการเมืองก็หมายความว่าอาจจะมีความผิดอาจแล้วแต่จะกล่าวโทษนะครับแต่ว่าเจตนาเบื้องหลังเนี่ยเป็นเจตนาที่จะลงโทษคู่ปรับหรือคู่อริทางการเมืองอันนี้ก็ยากขึ้นไปอีกนิดหนึ่งเพราะกระบวนการนี้นะครับ ก็จะช่วยถ้าสามารถทำได้ดีนะครับก็จะช่วยลดความตึงเครียดนะครับต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งแล้วต้องพยายามอธิบายกับมวลชนของหลายๆฝ่ายนะครับว่าทำไมถึงดำเนินการตามนี้อันนี้ก็เป็นฉากทัศน์ส่วนหนึ่งนะครับของการที่ว่าจะเลิกแล้วต่อกันอย่างไรในเรื่องของการดำเนินคดีนะครับแต่ก็ไม่เพียงเท่านั้นนะ <laughs> มันยังมีเรื่องอื่นๆอีก หลายเรื่องนะครับ ที่กำลังก่อตัวขึ้น ประการแรกเนี่ยตั้งรัฐมนตรีตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ หลายคนอาจจะจับตาดูอยู่สิ่งที่ปรากฏมาก็มีเพียงว่า จัดสรรนะครับจำนวน รัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยให้สอดคล้องกับจำนวนสส ที่แต่ละพรรคมีอยู่อันนี้เราก็ทำแบบนี้มานานนะครับ แต่ว่าทำยังไงถึงจะให้ ได้รัฐมนตรีที่มีความสามารถและเหมาะสมแก่การเอานโยบายสำคัญสำคัญของคณะรัฐมนตรีเอาไปปฏิบัติในกระทรวงของตัวเองไม่ใช่ว่าแยกกันไปเลยนะครับกระทรวงใครกระทรวงเขาอย่ามาแตะต้องซึ่งกันและกันอันนี้ก็จะเป็นแบบเดิมๆถ้าจะมีการปรองดองในส่วนนี้ก็คือทำให้เกิดการปรองดองมากขึ้น ในบรรดารัฐมนตรีด้วยกันนะครับโดยหาจุด ที่เหมาะสมในแง่ของนโยบายร่วม ในวันที่ประกาศนะครับเมื่อวันก่อนเนี่ยว่าจะตั้งรัฐบาลนะครับมีคุณเศรษฐาเป็นนายก เขาก็พูดนะครับว่านโยบายที่สำคัญ ที่จะต้องดำเนินการ ผมก็จำได้คร่าวๆนะครับ ก็เดิน กระเป๋าสตางค์ดิจิทัลหรือเปล่าไม่ทราบ นะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้อาจจะต้องคุยกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าควักกระเป๋าจากเงินงบประมาณไปลงกระเป๋าสตางค์ดิจิทัลเนี่ยมันก็หนักหนาสาหัสนะเพื่อไทยอยากจะทำ แต่จะฟัง คนที่จะมาร่วมบริหารการเงินการคลังการงบประมาณ ด้วยหรือไม่นะครับอันนี้ต้องคุยกันในหมู่ว่าที่รัฐมนตรีให้ชัดเจนก่อนหรือระหว่างพรรคที่เข้าร่วมรัฐบาลนะครับ2ค่าแรง600 บาทภายในปี 2570 แล้วใครจะไปเป็น รัฐมนตรีแรงงานเอานโยบายนี้ไปทำถ้าพรรคเพื่อไทยบอกนี่เป็นนโยบายสำคัญของพรรคแล้วจะไปวานคนอื่นช่วยทำก็ได้อยู่แต่ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่นะครับต่อไปก็จะให้เงินเดือน 25,000 บาทแต่วุฒิปริญญาตรีมันก็มีคนจบปริญญาตรีที่ไม่มีงานทำก็มีนะฮะในขณะนี้แต่ว่าเราตั้งเงินเดือนไว้สูงก็คงจะได้แก่คนที่มีวุฒิปริญญาตรีและมีความสามารถอื่นๆเพิ่มขึ้นมา เราจะทำให้ได้ทั่วได้อย่างไรจะบอกว่าเฉพาะข้าราชการก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะฮะ ก็พูดว่าเงินเดือนเนี่ย สำหรับภาคเอกชนด้วยหรือเปล่าแล้วเขาจะร่วมมือหรือไม่อันนี้ทั้งแรงงานขั้นต่ำแล้วก็เงินเดือนขั้นต่ำสำหรับผู้จบปริญญาตรีก็เป็นเรื่องใหญ่แต่ผมไม่อยากจะรบกวนคุณดันในเรื่องเหล่านี้แต่ว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยคณะรัฐมนตรีที่ทุกคนยิ้มออกนะครับแล้วเห็นว่ามันจะเป็นทีมเดียวกันไม่ใช่ต่างคนต่างทำแล้วก็หน้าตามันก็เป็นความปรารถนาของแต่ละคนแต่ละพรรค ไม่ใช่เป็นการทำงานร่วมกันเป็นทีมและบางทีบางคน อาจจะมีประชาชนร้องยี้ก็ได้แต่คุณดันครับมีเรื่องหนึ่งที่สำคัญ
ค่ะ
คือเรื่องการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่เดิมพูดการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ตอนนี้ในคำแถลงตั้งรัฐบาล 11 พรรคสำนวนเปลี่ยนไปนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นอันนี้แปลว่าอะไรแปลว่าจะแก้ไขเฉพาะหมวดที่3 4 5 6 7 8 9อะไรและจะไม่แก้หมวดที่1กับบทที่2ใช่หรือไม่ต้องแถลงให้ประชาชนทราบเพราะตอนนี้เนี่ยมีการล่ารายชื่อนะครับได้ข่าวว่ามากกว่า 50,000 ชื่อแล้วที่จะเสนอไปยังครม.ให้ถามประชาชนว่าเห็นชอบหรือไม่ที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับอันนี้มันขัดกันกับ คำแถลงตั้งรัฐบาล10 พรรคใช่ไหมครับแต่ถ้าจะบอกว่าไม่เอา รัฐบาลมีนโยบายแค่ แก้ไขหมวดต่างๆทุกหมวดยกเว้นหมวด1หมวด2ถ้าเป็นเช่นนี้คำถามก็คือว่าจำเป็นต้องไปจัดทำประชามติเสียเงินเสียทองเยอะแยะประเด็นเหล่านี้นะแม้กระทั่งดูเฉพาะที่แถลงมาเนี่ยนะครับไม่ได้ดูสำนวนที่บอกว่าจะปรองดองจะก้าวข้ามความขัดแย้งจะสลายขั้วอะไรเนี่ยไอ้นั่นมันเป็นนามธรรมหน่อยแต่รูปธรรมที่พูดในคำแถลงเนี่ย ทำยังไงให้ประชาชนเริ่มไว้วางใจถ้าประชาชนเริ่มไว้วางใจในรัฐบาล พูดจริงทำจริง พูดอย่างไรทำอย่างนั้นอย่างน้อยความกินแหนงแคลงใจกับรัฐบาลอาจจะลดลงส่วนแต่ถ้ามีลูกไม้มากๆนะประชาชนก็บอกว่าโอ้เหมือนเดิมอีกแล้วอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับเสียฤกษ์เสียการเสียงานเปล่าๆทีนี้ในระยะยาวถ้าคุณดันอยากจะรู้ว่า อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย ตอนนี้ยังบอกยากยังบอกยาก แต่ก็หวังเป็นความหวังไว้มากกว่าคือ หวังว่าคราวนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นโวหารไพเราะว่าเราจะก้าวข้ามความขัดแย้งเราจะไปสู่ความปรองดองนะครับความบาดหมางต่างๆในอดีตเนี่ยเราก็จะทำให้เกิดความเข้าใจกันเพื่อจะได้ก้าวไปข้างหน้าโดยมีวัตถุประสงค์ ที่จะทำให้ทุกคน มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะสำนวนเขาไม่เร็วนะทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เอาเราก็ขีดเส้นใต้อันนี้พาดหัวข่าวไว้ เขียนใส่กระดาษแปะข้างฝาไว้ทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะนี่คือความตั้งใจของผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นผู้นำการบริหารของประเทศแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเป็นอย่างนั้นอันนี้สำคัญนะครับว่าจะทำยังไงให้เป็นอย่างนั้นได้ผมลืมพูดนโยบายอีกอันหนึ่งซึ่งแถลงนะฮะโดย คณะ11พรรคเนี่ย ว่าจะนำความ สันติมาสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วใครจะเหมาะที่สุดจะเป็นหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมหรือจะเป็นหน้าที่ของกระทรวงกลาโหมคู่ปรับตั้งแต่ไหนแต่ไรมา 19-20 ปีแล้วเนี่ยนะครับใครจะเหมาะจะเอาคนจากพรรคประชาชาติซึ่ง คล้ายๆกับว่าเขาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้จะเหมาะไหมหรือจะเอาคนจากส่วนอื่นนะครับให้กระทรวงอื่นเข้าไป รับผิดชอบเหมือนกับเป็นธงนำ กระทรวงมหาดไทยรับไหมกระทรวงกลาโหมรับไหมนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือจะทำอย่างที่เคยก็คือให้ความมั่นคงสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติดูแลซึ่งก็จะเป็นเรื่องของการเอาเกณฑ์ความมั่นคงเป็นหลักนะครับเอาเกณฑ์การพัฒนาเป็นรอง มันจะแก้ปัญหาได้หรือไม่ นี่แถลงออกมา อย่างหนักหน่วงชัดเจนนะครับในคำแถลงตั้งรัฐบาลผมก็จะเอาตรงนี้เป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็อยากชวนให้ผู้สนใจการเมืองติดตามเรื่องเหล่านี้ต่อๆไปอย่าให้ผิดหวังแล้วผิดหวังอีกนะครับขอให้สมหวังบ้างเถิด
ฟังดูเหมือนกับว่าหากพรรคเพื่อไทยสามารถดำเนินนโยบายได้ตามที่เคยหาเสียงแล้วก็ประกาศกันเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นเหตุในการบรรเทาความไม่พอใจของประชาชนได้อย่างนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่แต่ว่าคือเราไม่ได้เอาคำพูดเข้าไปใส่ให้เขานะฮะเราเอาคำพูดของเขาที่มาใส่หูประชาชนเนี่ยเป็นหลักผมก็สันนิษฐานว่า11พรรคเขาเห็นด้วยกันแล้วไม่มากก็น้อยใช่ไหมฮะแล้วจะดำเนินการนโยบายเหล่านี้โดยพร้อมเพรียงกัน นะครับโดยรัฐมนตรี ที่เกี่ยวข้องทุกคนอันเนี้ยมันก็จะทำให้เห็นเหมือนกับเป็นนิมิตหมายของการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปที่ประชาชนจำนวนมากเลือกพรรคก้าวไกลเพราะเขาเสนอการเปลี่ยนแปลงถ้ารัฐบาลใหม่บอกว่า ขอให้เหมือนเดิมนะครับเรามาถูกทางแล้วปัญหาหลายอย่างเราแก้แล้วแล้วเราจะทำในลักษณะที่เราเคยแก้แล้วต่อไปแม้จะได้ผลไม่ได้ผลเราก็จะแก้อย่างเดิมถ้าพูดแบบนี้นะครับความเลื่อมใสศรัทธาก็จะไม่มากสร้างความเลื่อมใสศรัทธานี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าศรัทธาแล้วเนี่ยผิดนิดพลาดหน่อยประชาชนเข้าใจและช่วยอธิบายด้วยว่าทำไมถึงผิดพลาดไปนะครับซึ่งเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าผิดแล้วนะครับเหมือนกับคนปากแข็งยังไงก็บอกว่าฉันไม่ผิดหรือไม่ก็โยนความผิดให้คนอื่นเมื่อประชาชนพบว่ามันเป็นเช่นนี้เนี่ยเขาจะเชื่อถือได้ยังไงถ้าไม่เชื่อถือศรัทธาก็ลดครับอย่าทำให้ประชาชนผิดหวังโดยเสนอโน่นเสนอนี่ แล้วก็ไปทำหรือผิดหวังเพราะว่าไม่มีประสิทธิภาพในการทำครับฉากทัศน์มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับมันอาจจะวนกลับมาทีไรก็มาเริ่มต้นใหม่เพราะเราฉีกรัฐธรรมนูญโดยการรัฐประหารคราวนี้เรามีข้อเสนอไงว่าไม่ต้องฉีกรัฐธรรมนูญเราจะเขียนรัฐธรรมนูญอย่างไรให้ดีเรามาเขียนร่วมกันให้ประชาชนมีส่วนร่วม แต่ไม่มีส่วนร่วมมากจนกระทั่งว่า สิ่งละอันพละน้อยก็จะใส่ไว้ให้ได้ในรัฐธรรมนูญไอ้นั่นก็เรียกว่ามีส่วนร่วมแบบเกินพอดีก็ได้นะครับก็มีส่วนร่วมกันให้พอดีให้เข้าใจในหลักการสำคัญที่จะใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญที่มีความกระทัดรัดพอสมควรนะครับอันนี้แกไม่ต้องฉีกเรามาร่างแล้วเป็นรัฐธรรมนูญหวังว่านะครับเราจะไม่ทะเลาะกันแล้วก็เป็นเหตุอ้างให้ต้องฉีกรัฐธรรมนูญอีกต่อไปนะครับทีนี้ไม่ทะเลาะกันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่ขัดแย้งกันความขัดแย้งเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ประเด็นความขัดแย้งเนี่ย มันก็เปลี่ยนไปนะครับประเด็นความขัดแย้งมันก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่ได้หยุดอยู่กับที่เราก็ต้องตามไปว่าไปขัดแย้ง เรื่องอะไรระหว่างใครนะครับ คุณพูดถึงความขัดแย้งเดิมระหว่างเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ นะครับ เอาล่ะตอนนี้ประชาธิปัตย์ยังไม่แน่ใจแต่ทำท่าว่าจะไปอยู่กับพรรคฝ่ายค้านถูกไหมฮะไม่ได้รับเชิญเข้ามาร่วมรัฐบาล เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ก็อาจจะสบายใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายเพราะว่าโกรธเคืองกันมานานพอสมควรนะครับอยู่ดีๆจะกอดคอกันซะทีเดียวก็อาจจะลำบากแต่ก็ไปทำงานแบบถ้อยทีถ้อยปฏิบัติในสภาได้ไหมแล้วก็ปัญหาใดๆที่มันเป็นความโกรธเคืองกันเนี่ย มันมีปัญหาใหม่ให้เราต้องมาช่วยแก้ร่วมกันไหมเพราะว่าเป็นไปได้นะว่าบางเรื่องเนี่ยประชาธิปัตย์มีความถนัดอาจจะในระดับกรรมาธิการก็ได้นะครับแล้วก็ประชาธิปัตย์ไปทำเรื่องเสนอมาอย่างรัฐบาลผ่านกรรมาธิการที่ประชาธิปัตย์รับผิดชอบนะเป็นประธานกรรมาธิการหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นฝ่ายรัฐบาลก็ยินดีรับฟังอย่างเงี้ยเป็นความร่วมมือกันในเชิงสร้างสรรค์นะครับแล้วอย่าไปคิดว่า โอ้ถ้าเป็นฝ่ายค้านแล้วมันอดอยากปากแห้งไอ้อย่างนั้นคิดผิดนะครับเพราะว่า ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนี่ เท่ากันนะเงินเดือนของสสเท่ากันนะครับ
อาจารย์คะสุดท้ายค่ะอยากให้อาจารย์ฝากในทุกภาคส่วนเลยทั้งในความเป็นนักการเมืองไม่แยกฝั่งรัฐบาลฝ่ายค้านก็แล้วกันนะคะในความเป็นนักการเมืองบทบาทของเขาหรือในความเป็นประชาชนเองเหมือนกันบ้างก็บอกว่าประชาชนก็ต้องมีการยกระดับขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันเพื่อที่จะทำความเข้าใจกับสถานการณ์หรือเพื่อที่จะได้พูดแทนราษฎรหรือติดตามการบริหารราชการแผ่นดินใดๆก็สุดแท้แต่อย่างมีคุณภาพควบคู่กันไป
ครับ
อันฝากหน่อยค่ะทั้งทุกๆภาคส่วนเหล่านี้หรือแม้กระทั่งอาจารย์คะ regulator เององค์กรอิสระอะไรต่างๆเพราะก็ยังมีอีกหลายคดีที่ยังไม่ได้วินิจฉัยชี้ขาดกันลงมาทั้งกรณีคุณสมบัติคุณพิธาเองหรือว่ากรณีมีการยื่นยุบพรรคก้าวไกลยังคาอยู่อะไรเหล่านี้เนี่ยนะคะ ฝากทั้งองคาพยพของประเทศไทยเพื่อให้เราเนี่ยก้าวข้ามในเรื่องวังวนของความขัดแย้งค่ะอาจารย์
คุณดานพูดถึงเรื่ององค์กรอิสระก็ดีแล้วในสายตาของหลายคนรวมทั้งผมด้วยนะครับผิดหวังในบทบาทที่ผ่านมาก็คือทำตัวไม่ค่อยอิสระเท่าไหร่นะครับคล้ายๆกับเงี่ยหูฟังผู้มีอำนาจจริงหรือเปล่า นะครับแล้วต้องกู้ชื่อกลับมาอย่างแรงเลยนะหลายองค์กรอาจจะตอนนี้ผมให้คะแนนเฉพาะองค์กรที่เรียกว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับเขาก็พยายามนะครับทำเรื่องสิทธิมนุษยชนดูเหมือนว่ามีความตั้งใจเอาจริงเอาจังพอสมควรนะครับก็อยากจะให้รัฐบาลตอบสนองต่อข้อเสนอของกรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับตามที่เสนอมาที่ผ่านมา ก็ยังพอไปกันได้นะครับแต่หลายองค์กรเนี่ยต้องแสดงความเป็นอิสระทางความคิดแล้วก็มีความเฉียบคมนะครับเพิ่มมากขึ้น ว่า ตอนนี้ไม่มีแล้วคสช.แล้วที่สลายขั้วเนี่ยส่วนหนึ่งก็บอกว่าได้สลายขั้วคสช.แล้วต่อไปอีกไม่นานก็จะไม่มีสวที่แต่งตั้งโดยคสช.แล้วอันนี้อยากให้เดินหน้าไปในทิศทางนั้นองค์กรอิสระก็ดีนะครับองค์กรพัฒนาเอกชนก็ดีแล้วก็เยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับและอื่นๆที่เป็นองค์ประกอบคุณดาใช้คำว่าเป็นองคาพยพทั้งหลายแหล่เนี่ยเอาละให้โอกาสซึ่งกันและกันนะครับเพื่ออะไรครับเอาคำพูดของคุณเศรษฐานะฮะไหนๆขึ้นมอบเป็นนายกแล้วเนี่ยเพื่อให้การเป็นอยู่ของประชาชนทุกคนดีขึ้นถ้าเราเอาตรงนั้นเป็นตัวตั้งแล้วพิสูจน์ได้ว่าเป็นตัวตั้งจริงๆนะไม่ใช่เป็นแค่ตัวเป็นข้ออ้างให้ทำโน่นทำนี่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีผลประโยชน์ตกไปถึงประชาชนมากเท่าที่ควร ถ้าเอาประชาชนเป็นตัวตั้งในการดำเนินงานสมมติบอกว่าจะปฏิรูปการศึกษาประชาชนได้ประโยชน์จริงไหมหรือว่าประโยชน์แต่เฉพาะแวดวงข้าราชการกระทรวงศึกษาบอกว่าจะปฏิรูปตำรวจผู้คนที่มาขอรับบริการจากตำรวจได้ประโยชน์จริงไหม หรือว่าปฏิรูปไปปฏิรูปมาตำรวจก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นซึ่งก็จำเป็นนะครับแต่ว่ามันไม่ตกไปไม่ถึงการต่างๆที่เราเห็นกัน ทำไมเขาเรียกเป็นดัชนีการรับรู้การคอร์รัปชันของเราเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้สูงมากนะครับตามยุทธศาสตร์แห่งชาติ 20 ปีตั้งเป้าหมายไว้สูงว่าเราจะอยู่ในประมาณ 20 ประเทศแรกๆนะ ของโลกตอนนี้ก็ยังต้วมเตี้ยมอยู่ที่เดิมทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ วิจัยกันเยอะแต่ว่าไม่ตรงจุด ถ้า ปฏิรูปหน่วยงานนะครับที่เราหวังว่าจะทำหน้าที่ปราบปรามแล้วไม่ทุจริตเองนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวกับตำรวจสอบสวนกลางนะครับและอื่นๆที่เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมเนี่ยถ้าทำได้นะครับแหมประชาชนได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นเรื่อง ต่างๆเหล่านี้เนี่ย ถ้าเราเอาประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับแล้วก็แก้ไปไม่ใช่ทันทีทันใดนะครับให้เวลาแก่การแก้ไขอันนี้ก็ เข้าใจว่า เราก็จะปรองดองกันเองโดยปริยายครับไม่ต้องบังคับเพราะบังคับไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ประเทศไทยก็หวังว่าทุกภาคส่วนเลยจะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างซื่อตรง หากมีความเห็นไม่ตรงกันอันนั้นคือเรื่องปกติก่อน
ใช่ครับอาจารย์ครับ แล้วก็มันก็มีทางแก้เพราะอย่างน้อยเป้าหมายตรงกันเนี่ยมีบุตรหมายที่ว่าเวลาเราเถียงกันเนี่ยคุณถูกผมผิดผมผิดคุณถูก
ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่านับจากนี้อย่างที่อาจารย์โคทมพูดไปตั้งแต่แรกว่าก็จะต้องก้าวเข้าสู่บทพิสูจน์ของการเริ่มปฐมบทแห่งการปรองดองขอใช้แบบนี้ก็แล้วกันให้เป็นไป
เขาเรียกโดยมีสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้น ครับ
ค่ะเพื่อสุดท้ายปลายทางก็คือความกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชนก็ต้อง
ตามคำสัญญาของว่าที่นายกวันนี้ครับ
ใช่ค่ะวันนี้ค่ะขอบพระคุณอาจารย์โคทมเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับคุณดาดครับสวัสดีครับ